สวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาเบิ่งครับพี่น้องครับพ่อใหญ่เพิ่นเหมาสาไว้ นี่พี่น้องเดาเบิ่งราคาเท่าใดนี่ <laughs> นะอุจจาระเบิ่งนิ่งๆเด้อแต่ตอนนี้เห็นปลาเข็งมันบ่อนหลายแห่งเบิ่งเดียว นี่
เจ้าของเพิ่นเสียพันหนึ่งหุ่นเด้นี่
<laughs>
ต่อเพิ่นจนว่าย่านขาดทุน
โอ้ขนาดต่อได้สามร้อยยังเสียวๆอยู่เด้นี่
แต่ซ้ำนี่ก็จักซีเมนต์หรือบ่
<laughs>
เจ้าของเพิ่นก็ต่อยากจังล่ะ
ต่อต่อแล้วต่ออีกบ่ยอมลงหมู่ตัวเพิ่น
ว่าสิซื้อพอได้สูบข้าวพี่น้องมากินข้าวปลานะ
เออ ครับเป็นไงครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งตอนนี้นะครับเด้อ แต่ปลาเข็งนี่ผมว่าหลายแห่งเบิ่งเดียว หมูในกล่องมันแน่เห็นเป็นปลาเข็งปลาเข็งบ่อนบ่นี่ครับ ถ้าเบิ่งตอนสูบออกสิเห็นปลาหลายปานใดตอนนี้ลูกกระยากกำลังตั้งเครื่องเอารถไถมาแล้วก็พอเวลาก็เอาใส่เครื่องสูบน้ำใส่สองเครื่องครับพี่น้องครับน่าสิบ่ถึงชั่วโมงน่าสิบกผมว่าน้ำตื้นๆนี่แหละเพราะเอาสายยางลองวัดเบิ่งล่ะ เอา เอา
กอกน้ำใส่ปะ
อ่ะ ก่อแก้มติดเครื่องนี่
มันเต็มปากมันก็พอเลยเศร้าเศร้า
อันนี้เป็นปั๊มดูดครับ อ่ามาเบิ่งต้องอันนี้น่าจะตีแล้วแล้วนะครับนั่น เบิ่งเครื่องหน่อยวันนี้ทั้งพอวิรัต
มาซื้อเพิ่นต้อง บ่มันน้อยๆไป
เอา นี่
ตอนนี้ต้องรอ
พร้อมกันแล้ววันนี้ เครื่องกรอกน้ำหนูครับเอามาสู่ป่าเรา ได้ออกเป็นงานที่เอ่อพ่อหมอมีงานเนี่ยนี่ครับมาเรา
เอามาเอามา
เอาน้ำเอาบ่ได้เอากระมังใส่น้ำมาก่อนมาล้าง เครื่องปั๊มมาท่านติดนะครับเด้อ คอยห้องน้ำนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโอนี้เครื่องไม้ไว้ ผ่านไปประมาณยี่สิบนาที น้ำมันลดซ้ำใด โอ้โลมแท้ ไส้ตัวนี่ นี่ครับเครื่องไม้
ยี่สิบนาทีบ่นี่
เออยี่สิบนาที
อ๋อ
นี่เครื่องไม้ครับนี่ ลดลงไปนี่ คืบ คืบหน่อยๆคืบเครื่อง ยี่สิบนาทีเดี๋ยวคืบ
ประมาณสามสิบเซน
คืบเครื่องเออ แต่ตอนนี้แนมเห็นปลาเข็งหน่อยไหมมันสูบมันสูบอยู่ในหูครับ
สากวง สากวงสีว่า กวงสีว่าเงาหาว่า
เออ ปลาเข็งหน่อยเต็มหูเลยพ่อลุง
เออมันเต็มมึง
นี่แต่ว่าเบิ่งปลาเข็งมันรุดเต็มเลยครับนี่ อ่า มันเริ่มเขาหูแล้ว โอ้โหอัดเต็มเลยครับ นี่ ตุหูต้องมีป้าครับนั่นเห็นแต่หางป้าอยู่นั่นลี่อยู่ เออ เออ แล้วก็ดุดไปเรื่อยๆครับเต็มเลย บอกแล้วว่าสารนี้ปลาเค็งหน่อยหลายแต่ปลาคอปลาหยังบ่ค่อยบ่ทันเห็นครับตัวใหญ่บ่ทันเห็นเลย เมื่อกี้เอียนขึ้นครับพี่น้องครับ ระดับน้ำตอนนี้นะครับเด้อเครื่องตอนนี้หัวกะโหลกมีปัญหาครับ หัวกะโหลกมันอัด
เดี๋ยวลงมันลงไปมันมันบ่มันบ่ปวด
อ่า เมื่อกี้เอียนเอียนขึ้นครับ พอดีแหละโอนได้อัปเดตประมาณเอ่อเกือบเครื่องเกือบเอ่อเกือบหนึ่งชั่วโมงครับ
ย่างมันปีน
น้ำลดลงไปเลิกแล้ว แต่เครื่องมันดับครับตอนนี้ กำลังแก้ไขอยู่
ให้ว่าสิหลายอยู่ไหนเนาะ
ตอนนี้เห็นเอียนเห็นปลาคอเริ่มเริ่มฟื้นแน่แล้วครับเริ่มโดดเริ่มยังละ พอมีได้จับอยู่ครับ ครับพอนะเห็นปลาซิวหลายๆครับโอ้ปลาคอหน่อยแตกออกเลยพอนะเห็นปลาซิวหลายๆพอนะสิลองเอาปลาซิวกันพอถ้าเขาสูบแห้งเลยมันสิจับปลาซิวบ่ได้เลยครับ มันต้องเอาตั้งแต่ตอนมีน้ำมันสิละ บนแห่บนนอนนะครับได้บ่หัวน้ำสิสูบได้บกบ่ เครื่องตัวนี้ติดเด็ดตัวเดียวครับ พอน้ำลดปุ๊บปั๊มลุงกัญญาบ่บ่บ่สูบนะครับเพราะว่าสายดูดมันสั่น สายตัวนี้มันยาวเลยดูดได้ สายสายตัวนี้ไม่สายยาวๆก็ดูดได้อยู่ มาเบิ่งครับมาสิลองไปซิวไปก่อยครับ ค่าลักค่าลัก
ล้าง
เออค่าลักสายทรงสายดูด เอาจากไหน เอาปลาดุก ปลาดุกเอ็น เอาจะได้บ่เครื่องถ้วยวะมันลอยปลาซิวลอยเต็มเลยครับนี่ ไอ้ยะ โอ้โดดอยู่ โอ้โอ้โดดอยู่ ซ้ำนี่ เขาแน่บ่ล่ะ โอ้มีแต่ป้าเข่งหน่อย
ซ้ำสีก้อย
นี่ซ้ำสีก้อย
ซ้ำสีก้อย
อ่า ไอ้คู่
ให้เอาคู่หน่อยว่าได้เลย
ได้แล้วครับพี่น้องก้อยหนึ่ง
จุ่มนั่นจุ่มเดียวนั่น
โอ้ปลาเข็งสิจับได้เบิดปะน้อย
แล้วเลย
พี่น้องแนมดีๆเห็นเห็นมีแต่ปลาเข็งเลยนี่ นี่ เบิ่งอาร์ตกันอยู่นี่ นี่ เดี๋ยวเอาเอาไปใส่กบครับ มา
งามเลย
เอาจังไดห่อห่อมาใส่ดีกว่า มันสิเทบ่เบิดตุโต มันไปทางพูดอุ้ยเบิ่งอีกบางร่างหลายไหมเหลือซ้ำเก่าเลยไหม เอาบ่ได้ง่ายๆเด้อ ให้เฮ็ดหยัง
โอ้ยเอาตั้งพี่แน่เว้ยโอ้ย
เออนั่นแหละไปหาพุ่นเบิดเลยยังวะ <laughs> ยังเหลือซ้ำเก่าเลย โอเคหนูมันเป็นปลากระเดิดตัวนี่ มันเป็นปลาซิว เออ เหลืออีกฝั่งนี่ครับเบิ่งปลามันมาอ้ออยู่ฝั่งนี่โอ้โอ้ปลาคอไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่
โอ้
โอ้มีต้นรุ่นนี้อยู่นี่
ถอดล้างของนี้แล้ว
เออ ฮะ
ล้างก็สีก็ได้
จะเรื่องล้างมาสิบ่นั่นเลยวะ
มันสีน้ำก็ขึ้นไหน
มันจะน้ำบ่ขึ้นเลยเด้ ถ้ามากวนฝั่งนี้มันก็ไปพูดแล้ว
เอาอะไรไปไปเลยจ้ะ
ตัวมาข้างนี้ นี่มันก็ไปแล้ว
เอาเตี้ยละเตี้ยละเตี้ยละ
มาพี่มาพี่มาพี่บอกมาพี่
เอามาเอาเอา
ขนาดมันหยุดแล้วมันขึ้นบ่ขึ้นเลยเด้
ไอ้
อุ้ย
เดี๋ยวขางวะ
เออเอาข้างนั่นละบ่ต้องเอาข้างข้างอันนี้หรอก
ไล่ไล่
เออมันเออ
มีอย่างไม่เป็น
มันก็ไปอยู่
ไปแล้วไปแล้วเอาเอาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เอาไปบุญไว้แล้วนี่
มันอยู่ในฝั่งเด้อค่อยๆตอนดอกเอาได้อยู่ มันลงมุดมันมุดเด้ โอ้กุ้งไหมครับนี่มันจะกุ้งเลยนี่ เขาว่าล่ะ
เออ
เขาว่า
ปลานิ่หน่อย
โอ้
เออ
เอาสี่เทือก็ได้อีกสี่เทือเลยดิว่ามันนี่เหนือมี
วันนี้ก็มีเว้ย
นี่ปลาหน่อยๆไปตาม
ไปละ
เอาเลย
เอาอีกวะเอาอีกเอาเจ้าเบิด เอาเจ้าเบิดนั่นแหละ ยามมันน้ำมันแห้งลงเจ้าบ่ได้
เออเอาอีก
แต่ที่จริงมันได้แต่ปลากระเดือได้ปลาซิวก็บ่ค่อยได้เด้ เอาเรื่อยๆละ มันมานี่ครับมันเห็นหยังมันบ่ได้นี่ มันอยู่ฝั่งนี่ บางทีละ มันมันอยู่หน้าซ้ายนี่ สอนก็ไปกลับมาอยู่ มันต้องเอาในฝั่งให้ได้
โอ้เอาละพักเอา
อ่า ในฝั่งที่มันสอนเนี่ย
ไล่นั่นมีน้ำเดือดนั่นมี
ไป ต้องคุณ ซาซาก็ได้ เอาเห็ดแห้งมันก็มุดดิ
หน่อยเลย
เดี๋ยวมาเรื่อยๆ
ดึงๆเลยมั้ง
แต่มึงอย่าแต่มึงเอาขึ้นเด้อ ไอ้ถึงฟังเลยเด้อ มันอยู่ในฝั่ง โอ้ยป่ายังวะเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ได้อีกซ้ำเก่า <laughs> ได้อีกซ้ำเก่า นี่ แต่ป้าหน่อยก็คุ้มเลยครับพี่น้อง
เอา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 
เอา
บ่เลยบ่ บ่ถึงบ่ถึง
หาน้ำมาถึงแล้วเครื่องนั้นรับแล้ว
จับเลยจับเราพังมาเลย
ฮะ
จับเราพังเลยก็ได้
ลงมาจับเลยวะเอานี่เอานี่ใส่ นี่ครับประมาณนี้
อันนี้คือเดี๋ยวไป
พอไงเอาถังเอาถังกันมีตะไคร้ไหมเนี่ย กระมังหน่อยที่มีตะไคร้นะ จับป่ะ โอเคครับเดี๋ยวพี่น้องครับเรามาเริ่มจับปลาเลยครับว่าสิได้หลายปานใด น้ำได้เพิ่นก็สิสูบไปเรื่อยๆโคตรก็หาไปเรื่อยๆครับ แต่ปลาซิวเขาได้หลายละ ได้เมนูหนึงละ นี่ แม่ เมื่อกี้โดดอยู่ใส่ต้นหนึ่งวะ ไงตัวดินมันแกน
นี่มันพังมันแกน
โอ้ ตอนนี้มันปลาอยู่ในต้มครับเต็มเลยปลาหน่อยนะปลาเข็ง
ป้าเข็งมันจุกมันอันนี้ จุกลงเบิด
ปลาขอตัวนี้มาแต่ใส ไอ้ตีมาปลาเข็งในหู <laughs> ตัวบ้านี่
เออเอาเข็งเอาหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หูกับบนนี่ตัวไหน มาเบิ้งในหูเบิ้ง
เอาให้ลงได้เด้อ
ไอ้ยให้ได้รับได้ละ
นี่
โอ้โหอึ้งตึงเลย
แต่ป้าหน่อย
นี่
สมราคามันละ
ในหู
เออเอาเลย เอาสมราคามันนี่ละเอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย
อุ้ยอ่านกันอยู่ไหม แต่ปลาเข็ง
ตัวลูกหลานเลยนี่ ตัวลูกหลานแห้ง
ดิงดีตัวมีปลาเข็งไงเนี่ย
อุ้ยเอียนบ่นี่โอ้บ่แม่น
บัวอูอัดกันเต็มหูเลยไหม
นี่เต้า
แต่เอียน
เอานี่มาตรง
อ๋อปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุกหน่อยเออ
ดูหน่อยระวังเด้ออัดกันเต็มหูเลยนี่
เครื่องดับบ่ มันนี่ได้แค่กินเขาครับพี่น้องครับสามร้อยหนึ่งมันบ่แพงนะครับเออซ้ำนี่ถือว่าเดี๋ยวมากินข้าวปลามันมวนก็เอาครับ อุ้ยปลาคอปะปลาคออีหลีตัว
ก็เก่ง ก็เก่งหน่อยก็เอาว่าต้องเอาไว้
อืม เดี๋ยวอ่อนอ่อนสิจอบรอบปลาคอตัวใหญ่มันขึ้นมันสิมีอีกวะมันมีตัวทอแขนละเต้นขึ้นอยู่แต่เอาบ่ทันใดเลย มีผู้ใดจับปลาคอตัวทอแขนยัง
ยังยังยัง
บ่ แสดงว่ายังอยู่ กุ้งแม่พ่อลุงบักลายนึงกุ้ง เสียบ่ปลาซิวนี่บักย่างลายนี่
ถึงมันมันมันสลาด
นี่ปลาซิวบักย่างลายจะเอาเพิ่มมานี่ อ้าวสูบน้ำจะบกเกินตัวนี่ อย่าว่าเด้อสูบไปเลยบกอีเดนี่
เออมันเห็นดูดเลยไปเรื่อยๆทางมันอย่าไปสู้มันคอยเอาออก
เออ น่าสิเอาขี้ละเงี้ยออก
เราเบิดวันเลย
น่าสิบกอยู่ดอกแนวนี่
อ่า
ผ่านเฮ้ยเอาบุรุษปัดปัดตับทิม
เอาตัดติ้มบ่
เอาเมื่อกี้เห็นแดงๆเมื่อกี้พอลงมาเบิ่งมั้งเห็นแดงๆนั่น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 เห็นปะปัดทับทิมสีแดงเลย
เออ
มันจะใส่
หลายหลายอยู่เด้อ หลายอยู่
นี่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 ปลาทับทิมมันจะใส่
เพราะว่าเขาเลี้ยง
อุ้ยอุ้ยปลานินปลานินก็มี
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงไปนี่หลายโต้ตัวพลุงจับแล้ว
พอได้เลี้ยงอยู่นี่
บ่ฮู้ละจักบ่ได้เลี้ยงละ
<laughs> กับมีปลาทับทิมกับตัวสีแดงเลย
แห้งตักกูบ่
โอ้โห อันนี้อันนี้ปลานิน ปลานินนั่นพอ พอพอได้อ่อนปลานินอีซ้ำ
ระวังปลาดุกหน่อยเด้อ
ปลาดุกตีลายปลาดุกหน่อยๆ
ก็คุณ บ่เห็นเลยเดี๋ยวปลาคอใหญ่ เห็นพ่อโตเลยปลาคอ
เฮ้อ เมื่อกี้ซูนอยู่ในหัวกะโหลกว่างั้น หนามันสูงอยู่
อ่าครับจิ้ม เอาแล้ว ปลาคอกระจ้าง เอ้ย หายากเด้อฟ้านี่ มันน้ำมัน มันสูบลงมาเด้ มันขีดดินไหลลงมาทับป้าเบิด
โอ้น้ำขึ้นมาคือเก่าแล้ว
ถึงมาคือเก่า
ต้องเจอแพร่ลองแล้ว ลองกับอะไรมันมันอยู่ในขี้ต้ม
ได้ พี่พี่พี่ปลาดุกก็มี ปลาคอตัวนั้นไปใส่วะโอ้ยปลาดุก
โอ้ปลาดุกโอ้ปลาดุกนะ
ปลาดุกปลาดุกน้อยๆโอ้ย สาดขึ้นฟังไอ้
เออนั่นแหละ
มันแห่งย่านตัวนั่นจังสิ
อืมปลาดุกเอ็นปักปวดปวดเลย้
เอ ย เดือดจุก
น้องได้หลายแล้วครับเอาเก็บไปได้ฟังครับปลาเข็ง
นี่ปลาดุกนี่จะปลาดุกเว้ย
ไม่แต่รุ่นนี้นะ
ปลาดุกตัวน้อยๆเออตัวน้อยๆนั่นนั่นปลาดุกน้อยๆเอ้ย อ๋อ
ไหนประคบเอามาใส่เหรอ ไปเลยวะ
ไอ้
โดดไปทางหลัง
ไอ้ปลาดุก โอ้ตะคอหน่อยตัวน้อยๆเด้อหลาย นี่ปลาดุก ปลาดุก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 อ่าไปแล้ว นี่ปลาหยะอยู่จากปลาอย่างตัวปลาอย่างเอาใส่เลย ไปล้างเอา เอาเพียงกันหลาย
โอ้โหประคอประคอมาเต็มเลย
พอใหญ่น่ะนะ
เอาพี่น้องครับได้แล้วนะครับเด้อนี่ครับนี่ ต้นนี้แหละติดติดตามหาครับคนลงมาได้เลย
เออแม่นอยู่
เออแม่ละรุ่นนี้แหละตัวเดียวนี่แหละที่เห็นยังไงวะหันบางต้นสูบอ่ะ
เราไปสอดไปกินถุงพอเราลดราคาดอกพอใหญ่
เอียงก็ยังบ่ขึ้นว่า มันเอียงเสียงเอียงก้อนหินบ่ แต่เฮาหากินจังซี่บ่มันเนาะ
บ่มานบ่มานบ่มาน
บ่บ่บ่เอาปลานิลตัวนึงเอานี่ปลานิลตัวนึงนี่
เออถ้าไปลงห้วยบ่ได้กินน้อง
เดี๋ยวลูกหัวจะกินเลย
น้ำบ่ไปแล้วบ่ น้ำบ่ดูดเลย
มันบ่ก็รับเลย เดี๋ยวล่ะ
รับเลย รับเลย
เอาแต่ปลาซิวไปกินครับตอนนี้
เดี๋ยวก็ได้พี่น้อง
เอียนก็บ่ได้เอียนสองโตนั่นปลาข้อหน่อยตัวนึง เสียงอีหยัง
เป็ดเป็ดพยายเป็ด
โอ้ปลาดุกลงตีนนะโอ้ไปเลย
ได้อีกบ่ล่ะ
ไปยังอีกปลาดุกเออดูเอ็น แล้วต้องไล่เอาปลาเคียงให้เบอร์สโตครับ แต่อยากได้คืออยากได้คืออยากได้ปลาคอครับ อ๋อ
พอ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 
มาดูเลย
จกหาเล็กๆเบิ้ง
เท่านั้นล่ะตัวเดียวล่ะ
เดี๋ยวสิไล่จับ ปะเอียงนี่
หาเล็กๆเบิ้ง
ปลาคอโอ้ปลาคอ
เอาแต่พวกเขียงไปไว้ใส่หลอดเท่านั้น
อืมหาแต่ปลาเค็ง
เอามาเอามา
โอ้
ตัดถึงไปใส่หลอดเลยตัว
แต่ปลาเค็งอะไรอยู่ปลาเค็ง
มันจะนั่นแล้วมันบ่เห็นพอเอียงเลย ขาดทุน
สามร้อยขาดทุนวัดสุบาทเลย
สามร้อยได้แค่กินอีตัวนี่สามร้อย
ปลาเข็งนี่เต็มอาญาอยู่เท่าแล้วนี่
ปานนั้นพนามีปลาคอเงี้ยสามสี่ตัวอยู่เลย
เท้าเท้าเอาเอาสวิงมาใส่ปลาเข็งไว้นี่ อาญาอยู่นี่เออเอ้ย
ปลาเข็งในถ้ำ เอาในถ้ำมันเอาอยู่ตัวนี้
โอ้
เห็นแต่หัว
สี่หาโต้กันนี่ก็
นี่ออกมาอีกแล้ว
เพิ่นว่าแต่เขียวเพิ่นไหวตีเนาะ
<laughs>
ผู้หายากเจ็ดปีป้าเป็นหลืบๆอยู่ปลาเข็ง
ในหูนะเอาเหรอในหูนะ
ยังอยู่
โจเบิกเอาไปห้องเลยวะ
นี่หูนี่ก็มีอยู่ บ่ห้องดอกสิกำเอา
นะเขี่ยออกเลยนะ
แต่มันออกเออ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยว เอาหัวเขาดันดันไว้นะ
เดี๋ยว
ไอ้ลองมาสู่คนรอคนคน
งามพูด
เดี๋ยวปลาซิวมาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวปลาซิวอ่ะ
อืม
นี่ลองเอาใสๆ
นี่
เก็บไปที่นี่นะเห็นไหมโอ้ย
เออตัวงามๆเลยปลาเข็ง
หันแล้ว
เอาเกลี่ยงเลย
เห็นบอลในหู
เอ้ยเห็นพวกไหนอายะนี่
อันนี้
ออกมา
โอ้
จังเลยจังบื้นปั้นกบเว้ย
เออตักมือตัวดีก็ไปนั่น
โอ้
ต้องขวดเอา
เงียนดิ
ตายซะละบออกเลย
บ่ตายหรอก ดิ
ตัวหน่อยเดียวนี่บออกเลย
รุดละ ดิ
เดี๋ยวจะหน่อยป้าหน่อยป้าขอตัวติมันจมขี้ต้มมาขึ้นมา
ดิก็ปลาเข็ง
อาจก็เต็มหูเลยโอ้นั่นโอ้เต็มหูคือเก่าอยู่
เต็มหูเก่าที
เออ
อาญะอยู่ มันก็
อัดโอ้ <laughs> ดีเอาว่าว่าเอาไว้เรื่อยเอาไว้เรื่อย
ออกมาลูกออกมา ที่จะถึง
เอาอีก
พี่อาญะเลย
โอ้อัดกันหรือว่ามันหล่นหูโอ้ เอาหางหางคือยาวบ่ลุงปลาคอบ่
ตัวงามๆเลย บ่ไห้
คือหางยาว
บ่เห็นแล้ว หางปลาเข็งใหญ่นี่ล่ะ
สองสามตัวบ่
เออนั่น
หางยาวๆ
โอ้ยแต่ว่าทนคักเลยดิ ไม่ใช่รอบนี่คนทนเจ็ดเป็นทุนเลยเด่น
เออ อัดหูอยู่ครับแล้วก็หลายหูอยู่
ปลามันหลายหลายปวดใต้ดิ
เอาคอยไล่เอาทีละหูละหู
เปิดแล้วหูนี่
นั่นไล่เขาอยู่ รอบนี้น่าสิได้หลาย พูดหน่อยพูดหน่อยนี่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 วะเออ
โอ้ยมันขับแต่เนาะปลาเข็งหน่อยจะรอจะเดียวอยู่เลย
เออมันเอามันเริ่มเอาปากขึ้นแล้วมันเริ่มหายใจบออกเลย
มันก็ปากถึงดูที่ใจบ่ได้นั่งคุณเด้
เออไหนน้องเหลือปากขึ้นครับ
มันบ่อยู่ดอกหน้าคุณคุณน่ะมา
อีกหน่อย
เดี๋ยวท่านก็ได้ แต่น้ำคุณแบบว่าปากออกเลยอาปากแกงแกงแกงเลย
เออ เออปลาคอบ่ นั่นปลาคอนะปลาคอนั่นนี่ เออเอาเร็ว
อืมต่อไป
หากินแบบนี้บ่หมานแล้วพี่น้องครับ
เฮ้ย
<laughs> ทีมงานนี่ต้องลงเตะหวยครับลงเตะหวยลงเตะคลอง
บ่เคยหา
เอาในสาบ่ผ่าน
หาปลาหน้าสาพ่อเทียเด้อ
เออเนี่ยอันนี้โอ้โหไปเข่งไรไปเข่งไร
บ่
เออไปเข่งไร
บ่เคยหาปลาหน้าสาพ่อเทียก็สิบ่เคย
อืม
มันไข่
<laughs> เออ
คนบ่มักไม่ถือป้า
โอ้นั่นนั่นน่ะ
มันหาว่าได้ลองเบิ่งเอาผู้เฒ่ามากินข้าวปลาเบิ่ง
ดูมีตัวงามนี่
โอ้โอ้ปลาคอปลาคอออกบ่ตัวเก่าบ่
มันสิเป็นไงล่ะ
จัก
ออกตีตัวเก่าตีออก
มันสิเป็นไงเอาผู้เฒ่ามากินข้าวปลาเบิ่งแล้วเทีย
เออวันนี้ป้าผู้เฒ่ามากินข้าวปลาครับเน้นมากินข้าวปลาครับบ่ได้เน้นว่า
มากินข้าวปลาดอก
ปานใดถ้าได้หลายก็ถือว่าเป็นโชคดีไป
ผู้เฒ่า พ่อแม่ตาเฮานี่ล่ะ พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดนี่ล่ะเอามากินข้าวปลาเพราะผู้เฒ่าต่ออายุเนี่ยที่ไม่
เอาลุงไปไหนนี่
เอา
เอาหมองไหนดิ
เท่เท่นี่เท่าเท่นี้เลย
ไปตาที่ ไปตาฮอนฮอนขี่เงี้ยออกเทไปกันเบิดเลย
เออเท่เลย
บ่ฮอนขี่ดินออกเอาไปทั้งเบิดเลย
เออเอาเลยเอาเลยนี่เท่บางคนลุงจับได้สามถ้วยสี่ถ้วยเหรอ
นี่พ่อแล้ววะ พ่อแล้ววะ
โอ้นี่เอาเลย
เอา เทอยู่บ่
เท่เท่เท่สิจับเอา
เอา
เอ้ยหลายหลายดีเว้ย
ตอนนี้จะได้ไล่เร็วนะ
เอ้ยอีพ่อเอ้ย
น่า มีแต่ปลาเลยวันนี้
ป้าเลยไอ้เล่เลยจับเบิดชูตู้บ่ได้เอาไว้เลย
โอ้ ไม่ต้องฮอนแล้วขี่เงี้ยออกไปต้องเอาไปเบิดเลย
สุดยอดเลย บ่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 ให้จับตั้งทีละที่พ่อลุงจับเอาเองจับเบิดชูตู้บ่เอาไว้เลย เอาให้แม่เฮ็ดป้าจอมได้กระปุกหน่อยนึงตัวนี่
อย่างมาหาไข่มดแดงเอ็นกบตัวลงสามตัวครับระยะซ้ำนี้เอง สามตัวแล้ว
โตเลย
อ่า
ดีเลย
โอ้โห
โอ้ไข่เลย
ห้างมดแดงเนาะ
เอ้ยไข่อีพ่อเอ้ยไข่ดี
โอ้ไข่สามตัว โอ้ไข่ซ้ำพี่น้องครับนี่ อู้ครับเบิ้งทึ่งๆเด้อมีแต่มดแดงเลยมันหูโตแล้วพ่อลุง
หูโตทางมัน
มันแตกแล้ว
บ่เป็นหยังหูโตทางมัน
โอ้ บ่ทันน้ำบ่ทันบกน้องครับพี่น้องครับหาหมดแดงไว้แล้ว นี่
กองให้พ่อลุงเนี่ยเสียห้างขุนก่อน
มา
กองจับไว้เด้อ
นี่ดิเบ้านี่บ่
เออเอาพี่ก่อนเอาในในก่อน อุ้ยห่างไหล
ด่วนๆเด้อด่วนๆเด้อเอาเราได้ครบเราได้
เอ้ยครบทีเดี๋ยว
<laughs> เอาเด้อพี่นะ
อุ้ยไข่
โอ้ไม่ห้างใครเลยดิน
อุ้ยไข่
ตีเลยพี่ลุงนี่ตีเลย
นี่แต่ไข่เลย
<laughs> อุ้ยจ่ออับโอ้โหขัน
อุ้ยไข่ เออ
เออเออ
ไข่
เออ เหลือห้างไงครับพี่น้องห้างไงเอาบ่ได้
เอาแบบพี่เล่นๆเลย
ปุ๊บ เดี๋ยวพ่อลุงนี่อู้นี่นี่
เดี๋ยวไอ้พุ่นเป็น
เออ
สะดันอยู่พุ่นมีทางยังไง
นี่ครับนี่ครับนี่
นี่พุ่นละ
อยู่กลางเงาก็มี
เบิ่งที่ละพุ่นพุ่น กลางทออย่างเงี้ยว่าทิศกล้อง
โห
เอาไงเอาไง
มีแต่แม่หมดเลยปะนี่เอ้าหนึ่งสองฮึบ
โอ้ยไข่
ไหน อันนี้ห้างไงก็มูครับอันนี้
โอ้
โอ้โหเป็นแดงๆเลยครับนี่
โอ้ ยไข่ทั้งไข่ทั้งแม่
ไข่น่องอยู่พื้นเต็มเลยครับ
ไข่ไข่ไข่ เอ้ยไข่
เอาไปใส่ก้อย
ไข่อีหลีหรอเอ้ย
เออใส่จีจวดเอา
ตาย
ครับผมเมนูดาดบนครับพี่น้องครับตอนนี้เอาหมดแดงลง ก้อยมันแล้วนี่ นี่
สดสด
สดๆเลย
เกี่ยวแดงกับสดป้ากับสด
เมนูจวดกับพร้อมแล้ว นี่ครับกำลังปรุงอยู่ครับจีจวดครับ
ขาดทุนเลยล่ะพี่น้องเอ้ยซื้อซ้ำซ้ำร้อยขาดทุนเลยล่ะ
นะครับเมนูต้มปลานะครับด้วยพี่น้องอยู่หันอีกเมนูหนึ่ง เบอร์ครับเมนูอันปลาสามร้อย อะ จวดแล้วแล้ว <laughs> บ่ได้เบิ่งอีก
จีจวดปลาโดเด้อพี่น้องมื้อนี้
เออมันนี่เดี๋ยวปลาโดปลาโดขอน
วันนั้นเราบ่ได้ป้า บัดจวดเพิ่นแม่นจวดปลาโด
นะครับเขาก็ได้สุดท้ายเขาก็ได้เมนูกินนี่เอาครับ แสดงว่าทีมงานนี่หากินในสาประมาณน้องนี่ ทีมงาน
ไปในสองหนูในสางบ่มัน
<laughs> ขนาดดวงตอนนู้นในสายังประมาณบอกพ่อโต บ่ได้เลยครับ คันไปลงน้ำเลิกๆในห้วยในคลองแน่บ่ได้เลย
กินในสายขาดทุนเลย
ขาดทุนเลย แต่ก็พ่อได้แค่กินข้าวปลาเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ
ถาม
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งเมนูครับนี่พร้อมเสิร์ฟแล้ว
บ่ครบเลย
เมนูจีจวด
จีจวด
เมนู
ครบบ่ทันครบ
ต้มปลา นี่ครับพี่น้องครับนี่เมนูครับนี่
อันนี้ก้อย
เออก้อยเต้น
ก้อยเต้น
ก้อยเต้นก้อยไต
เออกิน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 ข้าวปลา
ได้ครับเด้อพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับ
เออก้อยเต้นก้อยปลาก็มี
จีจวดปลา
จีจวดปลาโด
นี่นี่เบิ่งก้อยเบิ่งก้อย
บ่ต้องห่วงละเรื่อง
เอาใส่ปากน้ำแน่มึงกินกินกับยอดกินกับยอดเข่งนี่
นี่
สุดนี่สามร้อยได้เนี่ย
สามร้อยเลย
สดในคุ้มคุ้มเลย
อย่างพักอย่างนั้น
สดในคุ้มเลย
ปักยังกิน
พักยังบ่ฮู้แล้ว
บ่ฮู้กินได้
กินได้กินได้กินได้มากินเลยล่ะนี่
นี่ครับนี่นี่ละเนี่ย
เบิ่งไงบ่ลงกินเบิ่งนี่บ่เคยกินบ่เดียวนี่เกิดมานี่อันก้อยกุ้งนี่ไอ้ก้อยกุ้งไอ้ก้อยป้าจิ้วนี่
ก้อยเต้นก้อยไต
ตั้งแต่ใหญ่มาบ่เคยกินได้นี่ลองๆเบิ่งเด้อ
มันสิไตเหรอ
ก้อยไตอยู่นี่ บางทีมันไตอยู่นี่ครับ
เป็นจังได๋สามร้อย
คือคือคือ
รู้สึกว่าคุ้มแน่บ่
คุ้มอยู่ดอกแต่บ่ได้เป็นทั้งสามร้อยกันเลย กินในร้านเนาะ
อันนี้
เข่งนี่แซ่บเด้อ
โทษได้ก็บ่ได้หรอกโทษได้บ่ได้หรอกเพราะว่าเราบ่เห็นเรามาสู่ไปเลยเราก็ว่ามีเนาะยังผู้เฒ่าเนาะ
ของแนะนำ
มาฮอดก็มาสินเพิ่นว่า
ของแนะนำเราก็ว่ามีอยู่ดอกข้าวเอ้ยเบ้าก็ว่าทนตัวเราก็ว่าทนตัว
เอาคนเลี้ยงผู้เฒ่าเว้ย
พอได้เลี้ยงผู้เฒ่าพอได้พาผู้เฒ่ามากินข้าวปลาเพิ่นว่า
แม่น
แล้วก็จัดให้ซ้ำนั่นติเนาะ
จานไหนซ้ำนั่น
เนาะสินเพิ่นซ้ำนั่น
เขาบ่เขาบ่ยุ่มแล้วเอาบงตักเอาปล่อยมันหลายอยู่อย่าไปกินจุ่มย่อม
ยังว่าไอ้
แกงเต็มหม้อเด้
ยังผู้เฒ่าเนาะเราก็มาเบิ่งเราก็ว่าหลายหลายเราก็ว่าอยู่
แกงก็เต็มหม้อเด้
ปีมันหลายมันก็หลาย
อืม
ปีนี้มันก็แรงแน่
อาจสร้างเราถั่วให้เราไปทำบุญเราไปอันแกสามร้อย
แม่นว่า
ปีใหม่
ได้เป็นแบบกุ้งกุ้งป่นแน่เนาะ ปลาซิวใหญ่นี่นะปลาซิว
มันสมเนาะ
ก็ได้สม
ต้ม
ต้มยังสมเลย
อันนี้อยู่
ต้ม
หมดแดงหลายเด้
ตวงเลยล่ะ
ผมว่ามักกินผมผมมัก
ผสมแล้วมันดี
สดนี่รับหูรับตาเลย
จังหวะนี้ยังมัน
เอาที่เขาด้วย
ปล่อยมันบูดเด้
อยู่ที่ผ่านเนาะเออ
มันโตกินลิวินมากินของแล้วกัน
หอนพร้อม
เนาะ
นี่กรุงเทพเขาไปอยู่กรุงเทพ
ขับไปเลยคือปากกระเดา
เต็มเต็มอ๋อ
แม่ปวด
ไปมอนว่าก็ต้องกินสามคนเท่าคนเนี่ยพ่อพ่อ
พอยายมอนปฏิเสธบ่ได้ดอกกันบ่ซอยกันแน่น่ะ
เอาอีกทีนึงน้อย
มาในกันบ่ซอยกันเฮ็ดจังได๋
มันก็ตาม
ขาขาโตไปได้อยู่ขามันบ่ไป
กะว่าไปสั่งหัวมัน
กาบ่ไปหมอจิตก็สิส่งตัว
ตามมาไปกับตาที่มาเฮียน
ใจก็มีนางอยู่ที่ยาน
มื้อนี้ดีใจเนี่ยเดี๋ยวเออมื้อนี้คือสิพักกันเนาะ ของกับของผานอนเลย
ยามยามแห้งเลย ยังมาเศร้านอนห้องผมผมน่วมน่าจะเอ้ยจังหวะอึดอัด
โอ้โหเดี๋ยวต้องไปหาอาจารย์
ไปไปมือไปมันเสาร์มา เอาเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่น
คนป่าหายาก
มื้ออื่นกินสันใหญ่
ไม่ออก
แซ่บแซ่บ
ลุงพอดีตู้คนว่า
มื้ออื่นกินสันใหญ่มื้ออื่น
เสาก็เรียกว่าอันนี้ต้นรากก็เลยตากระทะ
เนี่ยให้แม่บักจ้าตอยมาอีกมื้อนี่กระเด้าอันนี้แซ่บเว้ย
อันเล็กบ่ผักกระเล่านี่บ่แซ่บสักผักนี่นี่ผักนี่
แม่นบ่ล่ะ
ได้จะกินบางทีล่ะ
เอามาหากินเว้ย
อำลำเลย กินจนสิเบิดเหรอ
บ่ค่อยกินอะไรหรอกเพิ่งสองโมง
อืมนี่แม่บ้านไปเบิ่งอยู่ว่าเป็นหยัง
สองโมงรีบ่
สองโมงตี
นี่สิบห้านาที
เขาคิดว่าไงมันต้องมาสุกจะเสาเขาฟังมันต้องมาสองหนูต่อเลย
ว่าสิเอา
ต้องไปโดนหรือว่าสิยังไปเบิ่งว่า
ส่งเอาสูบสูบเดินเติบเลย
ต้องไปโดนแห้ง
ไปอยู่รถเลย
แต่ว่ากินเขาแล้ว
สองชั่วโมง
พาพ่อใหญ่มอนไปอันหาพ่อใหญ่คอมเด้อ
ไปเบิ่ง
บ่อันไปถามพ่อใหญ่คอมว่าสาหน่วยนี่มันสาไฟเพิ่นสิขายบ่
อืม
อันไหน
นี่
สาหน่วยนี่
อยากอยู่กูดู
กันเพิ่นขาย
พญานาคมาเลย
ไว้เดี๋ยวสิพามากินหมูใหม่
ของอียุ่นหรือของอี
ของยายของ
ของพี่น้องเล่าหั่นละของพี่น้องเล่าหั่นละ
เบิ่งสาใหม่ไป
มันดีหลายหลายคนอยู่บ่มันน่านี่นะ
กันเพิ่นขายกันเพิ่นขายซื้อเลย
แม่นแบบ
ไปที่นะ
แต่ว่า
พามากินหมู
คอมคอมในข่าวปฏิเหรอแต่ว่าของว่านี่ได้ได้แต่ที่หยุดเด้อ
เออพี่อยู่ได้
ถ้าพุ่นได้บางนี้
คนนึง
ครับ
บ่อันนี้อาจจะได้สองคนอยู่เถิง
ถ้าพุ่นได้บางนี้ก็ไอ้พ่อบางนี้นะที่บุญนั่นแล้วก็อียุ่นกับอียุ่นได้สมังงานนั่นไหน
แล้วทางไปของไฟไปถามเบิ่ง
ของพี่มัน
แล้วของดูของไฟถามไฟ
ของที่ยุทธกับของผู้ใดมุ่ง
สอนนี่หมานพูดเด้อเด้อหางป้าคอใหญ่เลย
อย่าลืมจีจวด
แต่ว่าผักกระเด้าบ่แซ่บผักนี่เลยผักนี่แซ่บกว่าผักกระเด้านี่กินบังได้อุ่นต้องเสีย
นั่นถึงไม่หน่อย ใบบัวมันมันบัวบ่
บ่ไปยังกับสร้างบ่เก็บมาเอาหมูซื้อมาเลื่อนล่ะเอาเก็บมาซื้อ
อ้นอ้นเออที่บอกมันหมูแรงคืออ้นเนาะเขาจำบ่ได้
ก็ไปก็ไม่ได้
ใช่เขาถามว่าอ้น
ใบหยัง
ผู้ใดเป็นคน
ใบในคนเฮา
ผู้ใดเป็นผู้ชาย
ใบในคนเฮามากินกับก้อย
โอ้ยลูกใจอยู่หุ่นยัง
ใบเขาเอิ้นใบ
ผักมาอยู่เลยยังว่า
ลูกชายหลานที่บุญหนาเอ้าเอ้าที่บุญหนาเจ้าของว่า
หนุ่มอ้น
หุ่นอีสาน
พ่อได้หมวกแดงมาได้ใส่เนาะ
หมวกแดงสิ้นเราเขาก็ให้หมวกมา
คือดู
เขาเบิ่งที่มึงไอ้ลูกสาวกับลูกชายอยู่
เขาบอกว่าเขาบอกให้หมวกแดงกันไหนกูไปเย็บผิดเขาเขาก็เลยให้ใส่แดงไว้เป็นก้าสัญลักษณ์ไว้ว่า
มื้อนั้น
กูนี่ทำผิด
มื้อนั้นมันบอกกับแม่มันอยู่
ผู้ใดใส่หมวกแดงกินนี่ล้านเลยลูก
เบิ่งพ่อจับหนูก่อนเพิ่นว่าพ่อจับหนูอยู่เพิ่นว่า
ไปเกี่ยวหมูหนึงเลยที่ได้ผมไปนี่ว่าโอ้ยเจ้าอยู่ที่มาหากินเพียงหายากไปหาหากินเจ้าหุ่นไป ตามหลาย